ตั้งนะโมสามจบ ว่าตาม อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขออาราธนา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอให้สมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงมาบังเกิดมี ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อารมณ์ปัจจุบัน ด้วยความไม่ประมาท นับตั้งแต่โอกาสบัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ ต่อไปนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นั่งให้ตรงคนข้างหน้า เวลาถ่ายภาพออกมาจะได้ดูสวย มือขวาทับมือซ้าย หนังในภาพนะ เท้าขวาทับเท้าซ้ายตั้งกายตรง ไม่ต้องนึกถึงใคร ปิด ตาสองข้าง